สวยๆพร้อมใช้แบบนี้ขายอยู่ ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี นะครับตัวท็อปนะฮะปี สองพันแปด คันนี้เลยนะครับผมอะสีบรอนซ์เงาวิบวับแถมทะเบียนสวยๆนะครับชกเชอฉอชิง ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ไม่ใช่ราคารถนะครับทะเบียนนะฮะ ห้าพันเก้าร้อย นะครับสวยๆเลย ต้องบอกกันเลยทีเดียวว่าคันนี้ขับดีนะครับช่วงลงช่วงล่างแน่นกระชับผมลองมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรถบ้างฝากขายนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับยางแน่นๆดอกหนาๆแบบนี้เลยช่วงล่างกระชับเลยนะครับผมระบบเบรก เอ บี เอส Airbag นะครับ ให้ดูด้านหลังครับกว้างๆนะครับ เปิดห้องเครื่องให้ดูนิดนึงครับ เดี๋ยวให้ชมห้องเครื่องครับ ทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยนะครับขายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่หารถใช้นะครับแสนกว่าบาทผมว่าตัวนี้น่าสนใจเลย เปิดฝาเลยครับ เดี๋ยวให้พี่เขาเปิดฝาให้ดูนะครับพี่ใหญ่เปิดฝาหน่อย ให้ชมห้องเครื่อง สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะฮะนี่เลยครับผมฮะ รถเดิมๆนะครับให้ดูเลยว่าเดิมๆจริงๆคันนี้ สีสันมีเก็บมาบ้างครับส่วนตัวเครื่องนะครับก็ได้มีการซ่อมแซมบำรุง ตามปกตินะครับไม่ได้มีอะไรนะฮะห้องเครื่องสะอาดแบบนี้เลยนะครับ หนึ่งจุดหก นะครับ วี วี ที ไอ ครับเครื่องตัวนี้ทนเครื่องตัวนี้อึดนะครับรถคันนี้มือเดียวไม่เคยติดแก๊สนะฮะไม่เคยแก๊สเลยเดี๋ยวพาไปดูภายในนิดนึง เดี๋ยวพาไปดูภายในครับมีไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะ ยางหนาๆเลย ดอกแน่นๆเลยนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับภายในจะเป็นเบาะหนังลายไม้นะครับผมอะ กระจกจะเป็นพับไฟฟ้านะครับผมมาเกียร์อัตโนมัตินะครับผม วิทยุเป็น ซี ดี นะครับ เอ็ม พี สาม นะฮะ แบบนี้เลยนะครับเป็นลายไม้มาสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ไฟตัดหมอกนะครับ ดูแผงข้างครับ ลายไม้เหมือนกันเลยดูด้านหลังครับ เอาออกปะส่วนด้านหลังนะครับก็โอเคเลยครับ เป็นเบาะหนังลายไม้เช่นเดียวกันฮะ ผ้ายางรองพื้นอย่างสะอาดนะครับสนใจนะครับโทรศูนย์ เก้า ห้านะครับ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ยู ที บี พี ครับเปิดท้ายให้ดูอีกทีครับมีแก๊สหมกอยู่หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวให้พี่ใหญ่เปิดให้ดูนิดนึงครับมีแก๊สหมกอยู่ไหม ขอดูครับ โอ้โหไม่มีแก๊สนะครับมีแต่ล้อกระทะแล้วก็ เครื่องมือสัมภาระครบโอเคครับปิดได้เลยครับ จบการรายงานรถแค่นี้นะครับสภาพพร้อมใช้แบบนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสนใจทักนะครับ หรือว่าจะโทรมายินดีนะครับอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ยู ที บี พี ครับ คันนี้ขับดีดีครับผมเทสมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนสวัสดีครับ